ตอนนี้ทันทีที่ผมเดินทางมาถึงที่อุดรธานีนะครับ ก็ได้ยินกิตติศักดิ์ล่ำลือว่า มีร้านส้มตำอยู่หลายร้านแต่หนึ่งในนั้นก็คือส้มตำเจ๊ไก่ เป็นร้านส้มตำที่เขาบอกว่าสุดยอดที่สุดในอุดรธานี เพราะฉะนั้นพอเครื่อง landing ปุ๊บเนี่ยเราต้องมาทำความสงสัยให้กระจ่าง สั่งไปเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ส้มตำเจ๊ไก่มีอะไรบ้างต้องมีส้มตำนะครับ มีส้มตำ แล้วก็มีหอย ตัวนี้เรียกว่าหอยต้มเล็ก สั่งมาแล้วมันเป็นหอยต้มตัวเล็ก ซึ่งนึกว่ามันจะเป็นจานเล็กอ่าหอยต้มเล็กคือหอยต้มตัวเล็ก แล้วก็มีหอยต้มใหญ่ นี่หอยใหญ่ไม่ใช่หอยใหญ่ไข่แดงหอยแครงหอยแมงภู่ไม่ใช่ นี่หอยใหญ่นะครับ เป็นหอยนา เรามาแกะดูนะโอ้ยอืมมาไม่มาไม่โอ้ยขาดไปครึ่งตัว อืม โอ้ยหวานมากอืม หอมตะไคร้ข้าวแกงอะไรแกงผักหวาน
แกงผักหวานไข่มดแดง
แกงผักหวาน โอ้โห เฮ้ยอร่อยมากหวานมากมีเห็ด มีเห็ดสารพัดเห็ดเลย มีทั้งมีเห็ดสดด้วย แล้วก็มีไอเนี้ย
หมูปลาร้า
หมูหมูปลาร้าหมูปลาร้าคืออะไร
หมูหมักซอสกรอบแล้วก็กินกับปลาร้าคือปลาร้ามันอยู่นี่
นี่คือหมู
นี่คือปลาร้า
นี่คือปลาร้าก็เป็นหมูปลาร้าอ๋อนึกว่าเอาหมูไปหมักปลาร้า
ใช่ แล้วเขาก็จะมีผักมาให้ด้วยกินแกล้มกันแซ่บเวอร์
โอเค จัดไป
หน่อยส้มตำหน่อยขอบคุณจ้า
ที่นี่เขาใส่ปูนานี่แกะออกมาแล้วเป็นอย่างนี้มันให้ฟลับมาพิสูจน์เรื่องส้มตำกันฮะว่า เจ๋งจริงหรือเปล่า
อันนี้จานเท่าไหร่นะห้าสิบบาทเองปะ
นี่เท่าไหร่ ตำลาวห้าสิบบาท จานโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ กินเข้าไปสี่คนนี่รู้เรื่องเลยหมูนี่เท่าไหร่หมูเท่าไหร่
ชุดละแปดสิบ
นี่แปดสิบอันนี้
สี่สิบ
นี่สี่สิบบาทอันนี้สามสิบบาท
สิบบาท
ผ่านไปอย่างดุเดือดสำหรับอาอาหารวันนี้นะครับสำหรับส้มตำเจ๊ไก่ สาขาแรก จะบอกว่าโอเคอร่อยทุกอย่างเลยนะครับส้มตำส้มตำอร่อยปลาร้าอร่อยมากแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยอยู่บ้านแล้วอยากกินอร่อยอร่อยแบบนี้อยากกินส้มตำปลาร้าอร่อยอร่อยแบบนี้ทำไง ปลาร้าโลโซครับไปซื้อเลยโอเคนะจบข่าวจบเลิกเจอกัน
หมดเนี่ย
เท่าไหร่
สามร้อยสี่สิบห้าบาท
ไหนดูดิยื่นมาใกล้ๆกล้องหน่อย
เนี่ย
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่จริง โอ้โห
ถูกมาก